สวัสดีครับที่นี่ Talk the ดวงพบกับผมเดอะปราดยิปซีสัตเล่วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนสิงหาคม เดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือทอรัสเป็นเดือนที่คุณจะต้องมีสติมากที่สุดจะคิดจะทำอะไรจะต้องไต่ตรองทบทวน ไม่ปล่อยให้ความต้องการความอยากได้อยากมีเข้ามาบังคับจิตใจให้ตัดสินใจไวคิดไวทำไวจนเกินไปในเรื่องของการดำเนินชีวิตช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณควรเข้าวัดเข้าวาหรือพึ่งพาพระธรรมธรรมะจึงจะทำให้คุณผ่านวิกฤตบางช่วงได้หรืออาจจะต้องสวดมนต์บ่อยๆแผ่เมตตาบ่อยๆสงบจิตสงบใจกับคนที่เข้ามาระรานหรือนินทาเราเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาบานปลายเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณขาดความกระตือรือร้นไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่หรืออาจจะเฉื่อยชาเบื่อเบื่อโดยไม่มีสาเหตุพยายามตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อที่เราจะได้แก้ไขสถานการณ์บางเรื่องได้ทันการพูดการจาช่วงนี้พยายามพูดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคลอย่าพูดคำหยาบอย่าไปด่าใครอะไรที่มันควรได้อะไรที่มันควรมีมันจะหลุดลอยไปได้ครับส่วนอะไรที่เราคาดหวังไว้ว่าตั้งใจจะทำให้สำเร็จเดือนนี้ลุยให้เต็มที่ครับอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะยากหน่อยแต่โอกาสสำเร็จมันสูงต้องยอมรับว่าเรื่องบางเรื่องมันก็ไม่ง่ายถ้าจะให้ได้มาอย่างที่ใจต้องการอย่างน้อยก็ทำให้สุดตัวก่อนแล้วกันเดือนนี้เป็นเดือนที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาให้ความสงสารเห็นใจเพราะฉะนั้นมีอะไรลองไปเล่าปัญหาให้เขาฟังเขาจะรับฟังและอาจจะช่วยเหลือได้ในกรณีที่เขาช่วยได้นะช่วงหลังวันที่17สิงหาคุณอาจจะไม่ค่อยได้อยากอยู่บ้านมีอาการอยากออกจากบ้านตลอดเวลาอาจจะว้าวุ่นเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรืออึดอัดใจกับใครในบ้าน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่อยากอยู่บ้านมากๆก็ออกไปหาที่เย็นๆสงบจิตสงบใจนะครับเพราะดาวอาทิตย์เข้มแข็งมากมันจะร้อนที่อยู่เดือนนี้ถึงคุณจะมีสติมากแค่ไหนแต่ก็มีเรื่องให้คุณอารมณ์เดือดดาลได้เพราะดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศย้ายมาทับลัคนาของคุณในตำแหน่งราชาโชคและประที่แปลว่าไม่ดีในภาษาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยถ้าเป็นประเนี่ยมันแปลว่าไม่ดีหรอกแย่เลวร้ายนะครับแต่ว่าด้วยความที่ดาววินาศเนี่ยตอนนี้มันเป็นประไอ้ความวินาศก็เลยน้อยลงแต่ว่ามันจะอยู่ยาวจนถึง16ตุลาคมเลยดังนั้นดังนี้คุณก็จะต้องควบคุมตัวเองให้มากๆนะครับในช่วงปลายเดือนเพราะความคิดเริ่มจะหงุดหงิดง่ายหัวร้อนง่ายเพราะดาวอังคารส่งผลให้เราวู่วามใจร้อนโมโหข้อดีคือ คุณมีเกณฑ์ได้รถแบบไม่คาดคิด อาจจะอยู่ดีๆ คุณก็ปุ๊บปั๊บตัดสินใจไปออกรถ ส่วนใครที่มีรถแล้ว คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอความรักแบบรักแรกพบ เห็นหน้าแล้วเข้าตากรรมการทะยานไปถึงหัวใจ ไหลขึ้นสมองอีกทีดีหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะบอกแล้วว่ามันเป็นประ สุดท้ายแต่จะคัดกรองครับ อยู่ที่ใจคุณ ถ้ามองแต่หน้าไม่เบิกเนตรไม่เบิกตา ดูนิสัย อันนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้จิ้มจิ้ม ส่วนคนที่มีคู่ก็ขอให้อยู่ในศีลในธรรมนะครับ อย่านอกลู่นอกทางแล้วกัน ถ้ามีใครมาทำให้หัวใจชุ่มฉ่ำบอกไปเลยครับ 3 คำจำให้ขึ้นใจว่าผมหิวข้าว เฮ้ย ไม่ใช่ มีแฟนแล้ว พูดไปเลยครับ มีแฟนแล้ว นี่คือสิ่งที่ควรทำนะ ในส่วนของเรื่องการงานสำหรับท่านที่ทำธุรกิจของตัวเอง เดือนนี้จะเป็นเดือนที่งานไม่ค่อยเยอะ ท่านก็ไม่ต้องเหนื่อยเพราะวิ่งงานงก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  แต่ถ้าอยากต้องการให้งานเข้าจริงๆ ก็ต้องขยันหาลูกค้าครับ โดยเฉพาะงานอุตสาหกรรมทั้งหลายแหละจะเป็นช่วงที่ต้องออกไปพบผู้คนบ่อยสุด ส่วนใหญ่ออกไปก็จะได้ลูกค้ากลับมาทุกครั้งนะ ในบางท่านอาจจะไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นในการทำงาน ก็อย่างที่บอกครับ มันจะเฉื่อย มันจะชา คือมีงานแต่ดันไม่ทำงาน มีความเป็นไปได้ว่าเกิดจากสภาพจิตใจที่อ่อนไหว หรืออยู่ในช่วงที่วัยกำลังเปลี่ยนถ่ายทำให้สภาวะอารมณ์ไม่ค่อยนิ่ง แต่ก็ไม่ควรเอามากระทบเรื่องงานทั้งหมด พยายามกระตือรือร้น ฮึบขึ้นมาหน่อย อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นไปตามอารมณ์มากนัก เดี๋ยวจะเสียการเสียงานโดยใช่เหตุ ในส่วนของลูกน้องถือว่าเดือนนี้พึ่งพาลูกน้องได้อยู่ ได้บริวารดี บริวารที่เชื่อใจได้ ถ้ารับพนักงานใหม่ช่วงนี้จะได้คนที่ฝากผีฝากไข้ได้ ใครที่เปิดร้านเป็นพ่อค้าแม่ขายเดือนนี้ยอดอาจจะตก แต่การเงินเนี่ยมันยังวิ่งเข้ามาอยู่นะ ยังมีออเดอร์ ยังมีรายรับเข้ามา แต่มันไม่มากพอที่เราคาดหวังเอาไว้ฮะเหมือนต้องการสักแสน มันได้ไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย หลังจากช่วงกลางเดือนไปแล้วจะค่อยๆขยับดีขึ้นครับ เพราะฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนแรกก็ทนทนกันหน่อย ทนทนไปกันแล้วกัน ดาวราหูเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนราศีเมษ ดาวราหูคือดาวการงานของคุณ เพราะฉะนั้นงานคุณจะต้องใช้ไหวพริบใช้ทักษะอยู่เสมอ ถ้าชาวพฤษภทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม หรือทำงานแบบงานจำเจ ซ้ำๆซากๆมักไม่ค่อยจะได้เติบโตหรอกครับ มันจะโตยาก ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แหละ แต่ไปได้สวยไหมคำตอบคือเหนื่อย มันจะมีอุปสรรคอยู่เรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นหยิบทักษะหยิบ skill มาใช้บ่อยๆ ยิ่งตอนนี้อยู่ราศีเมษเป็นเรือนวินาศ ถ้าดีก็ดีแบบตั้งตัวได้ ถ้าเสียก็กลายเป็นปราสาททรายหายไปในทันทีเลยนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้คุณต้องพัฒนาตัวเองด้วยการเสริมทักษะ และหัดเอามาใช้ในงาน ปัญหายิ่งเยอะคุณยิ่งเก่ง ดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่เรือนราพะ เรือนของตัวเอง บ้านตัวเอง ช่วงนี้ถ้าคุณซื่อสัตย์ต่อหน้าที่และตัวเอง คุณจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาแบบฟลุกๆ เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรม เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ พูดแบบเข้าใจง่ายๆ คือช่วงนี้ถึงต้นปีหน้าทำดีได้ดีครับ และยังมีดวงของผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาและสนับสนุนคุณอยู่ อาจจะมีคนไม่ชอบคุณบ้าง แต่ก็มีคนเห็นความสามารถของคุณ ทำตัวดีๆ อย่าแผ่วอย่างงอแง อย่างง้องแง้ง ไม่ใช่เด็ก โตแล้วสำหรับใครที่กำลังจะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับแนะนำว่าควรหาคนร่วมหุ้นทำข้อตกลงกันดีๆดวงช่วงนี้มีเกณฑ์ได้หุ้นส่วนระยะยาวเสริมดวงเสริมบารมีถ้าเจอคนที่ไว้ใจได้คิดไปในทางเดียวกันอยากทำในสิ่งเดียวกันเราก็ใช้โอกาสนี้ชวนเขามาเป็นหุ้นส่วนย้ำว่าต้องหาคนที่คิดเหมือนกันทัศนคติเดียวกันนะครับถ้ามีคนที่คิดต่างมองคนละอย่างมองคนละเรื่องไม่ควรเป็นหุ้นส่วนกันเดี๋ยวมันตีกันเดี๋ยวจะไปมีปัญหากันในภายหลังภายภาคหน้าโดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์เนี่ยมันแตกคอกันได้หมดเลยสังเกตไหมหุ้นส่วนเนี่ยแตกคอกันเรื่องอะไรคิดเห็นไม่ลงรอยกันกับผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับแล้วมันแตกคอกันเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะดังนั้นควรเลือกคนที่คิดไปในทางเดียวกันในส่วนของการเติบโตทางธุรกิจของคุณมีความเป็นไปได้สูงจะเป็นไปในทิศทางที่ดีอาจจะมีช็อตบ้างสะดุดบ้างแต่ก็แนวโน้มยังเป็นไปในทางบวกครับสำหรับท่านที่เป็นลูกจ้างกินเงินเดือนเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะเผลอหลับในที่ทำงานได้มันจะมีอาการง่วงบ่อยก็ระวังตัวไว้หน่อยครับเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่มันเพลียง่ายง่วงง่ายนะครับแต่ก็ ไม่สามารถที่จะหลับในการทำงานได้แล้วก็ปล่อยไม่ได้ด้วยเผลอหลับแน่ๆเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูควรจะตั้งใจใส่ใจในการทำงานด้วยนะเผื่อปลายปีจะมีโบนัสมากกว่าที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเผลอหลับนี่อดเลยนะครับสำหรับท่านที่กำลังหางานมีเกณฑ์ได้งานใหม่ใครที่กำลังตกงานโอกาสได้งานมาแล้วนะครับเพียงแต่งานที่ได้อาจจะเป็นงานที่โคตรเหนื่อยเลยหรือเราเองอาจจะปรับตัวไม่ได้ไม่คุ้นเคยกับวิธีทำงานแบบนี้แต่ไม่ต้องกลัวครับก็จะมีผู้ใหญ่เขาเข้าใจแหละแล้วก็เอ็นดูเราอยู่ในช่วงหนึ่งว่าเราเป็นคนใหม่เราไม่เข้าใจเขาก็จะคอยบอกคอยสอนก็อย่างที่เขาบอกแหละครับว่ามือใหม่เขาก็ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษแต่ถ้าอยู่นานแล้วทำไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ไม่ดีนะดาวพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะเป็นเจ้าเรือนกดุมภะสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์เรือนพันธุเป็นราชาโชคและอุจจาวิราชจากนี้จนถึง21สิงหาคมคำพูดของคุณเป็นเงินเป็นทองพูดอะไรก็เรียกทรัพย์เรียกจิตเรียกใจคนพูดดีก็มีโอกาสดีๆเพราะฉะนั้นอย่าไปด่าใครอย่าถมน้ำลายลงพื้นอย่าถมน้ำลายลงโถส้วมโดยเฉพาะทางเดินนะครับเพราะมันจะทำให้มีคนมาเหยียบน้ำลายเราเท่ากับคำพูดจากปากเราโดนเหยียบไปด้วยนะใครชอบถมน้ำลายลงพื้นไปทั่วเนี่ยพยายามฝึกถมในที่ที่ควรถมนะครับก็คือในถังขยะจะได้ฝึกนิสัยไปด้วยหลังจากวันที่21สิงหาคมคุณมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆคนค้าขายน่าจะได้สินค้าตัวใหม่มาทำอะไรได้งามๆและใครที่อยากมีลูกหลังวันที่21สิงหาคมถึง21ตุลาคมคุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะครับคุณผู้หญิงก็อย่าหักโหมนะเวลามีครรภ์น่ะคุณผู้ชายก็ดูแลสุขภาพด้วยเผื่อมีอาการแพ้ท้องไม่ใช่ละหมายถึงภรรยาคุณผู้ชายนะครับมีโอกาสตั้งครรภ์เพราะดาวพุธจะเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีที่ลัคนาราศีกันซึ่งการตั้งครรภ์เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงใครที่ไม่พร้อมมีลูกก็ป้องกันดีๆดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของคุณอยู่ในเรือนสหัชชะราศีกรกฎณปัจจุบันเล็งไปที่ภพสุภะที่ราศีมกร มีดาวเสาร์สถิตอยู่ช่วงนี้คุณอาจจะได้พบกับเพื่อนต่างแดนหรือเพื่อนทางไกลเข้ามาทำให้รู้จัก และอาจต่อยอดเป็นความรักได้ในอนาคตรวมไปถึงช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลทั้งในและต่างประเทศแนวโน้มว่าจะไปกับเพื่อนๆหรือสังคมงานครอบครัวก็แล้วแต่บริบทของแต่ละคนครับเป็นช่วงเนื้อหอมมีคนเข้าหาเยอะทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องของความรักก็แยกแยะให้ดีนะครับแยกคบคนเพราะจะมีคนที่ไม่ดีปะปนเข้ามาด้วยแล้วก็จะมีคนที่จริงใจกับเราเข้ามาเช่นกันหัดแยกแยะหัดคัดกรองด้วยเหตุและผลแล้วก็สติในเรื่องของการเรียนช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณควรตั้งใจเรียนให้มากๆมันจะมีโอกาสหลับในห้องเรียนซะมากแต่ก็จะเป็นช่วงระยะหนึ่งครับผ่าน10วัน15วันไปแล้วก็จะกลับมาเป็นปกติก็จะมีความกระตือรือร้นมากขึ้นผลการเรียนในช่วงเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครูบาอาจารย์ทั้งหลายยังมองว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนเก่งก็จะขอชี้แนะชี้นำอะไรที่ควรทำก็ทำอะไรที่ควรสนใจก็ควรสนใจรวมไปถึงหลังวันที่21สิงหาคมถึง21ตุลาคม น้องๆหนูๆระวังตั้งครรภ์นะครับอยู่ในวัยเรียนไม่ควรให้เกิดเรื่องนี้นะเป็นห่วงน้องผู้หญิงที่มีรักในวัยเรียนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับและน้องๆบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจไปเรียนต่างประเทศเนี่ยอย่ามาพลาดตรงนี้ก่อนนะบางคนที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยนะครับพี่แนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าโฟกัสที่เป้าหมายให้มากที่สุดนะครับอย่าไปโฟกัสเรื่องที่มันไม่ใช่เป้าหมายมันจะทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายของเราในเรื่องของความรักเริ่มที่คนโสดก่อนเลยนะครับช่วงต้นเดือนจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากมีแฟนเลยอ่ะไม่ค่อยอยากตอบแชทใครดองแชทไปเป็นร้อยเลยก็มี อาจจะเป็นเพราะมีอารมณ์เบื่อๆกับสิ่งรอบตัวแต่พอครึ่งเดือนหลัง ชีวิตมันเริ่มมีสีสันขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัวคุณจะเริ่มมีคนที่มาทำให้ชีวิตคุณยิ้มได้เริ่มมีคนเข้าหาเริ่มมีคนให้ความสนใจก็ระวังหน่อยครับมีโอกาสที่จะโดนหลอกด้วยมีคนที่จะเข้ามาหลอกให้รักแล้วหักอกและมีคนที่จะเข้ามารักแล้วอยากแต่งแต่ก็ไม่ทุกคนนะครับที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนดีและคนเลวเสมอไปอย่ามัวแต่สนใจใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษเกินไป เราไม่ได้ดูว่าสุดท้ายเขาจะเป็นคนที่เราควรคบหาหรือไม่เราแค่ต้องการคนที่ใช่สำหรับเราเพราะฉะนั้นดูดีๆครับผมพูดแทบทุกคลิปทุกราศีเลยดูดีๆเลือกดีๆสุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนเลือกเขาเข้ามาในชีวิตของเราเองจะโทษใครไม่ได้จะไปโทษสิ่งนั้นโทษสิ่งนี้โทษเพศนั้นเพศนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นดูดีๆอย่าเพิ่งรีบไว้ใจใครมากเกินไปอย่าเพิ่งรีบปล่อยตัวปล่อยใจจนลืมดูไปว่าเราดูเขาถี่ถ้วนแน่แล้วหรือเปล่ารู้จักเขาดีแค่ไหนบางคนเนี่ยลูกดวงผมเจอกัน2วันไปอยู่ด้วยกันแล้วแล้วสุดท้ายก็คือผู้ชายด่ามั่งตบตีมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยฮะคือมันรีบไปไหนอ่ะเราหาคู่ชีวิตนะไม่ได้ซื้อหมูตามแผงเลือกให้ดีๆนะครับสำหรับท่านที่มีคู่มีแฟนแล้วเดือนนี้ท่านอาจจะไม่ค่อยได้หวานจ๋ากันมากนักแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายนะจะมีก็ช่วงสิ้นเดือนปลายเดือนที่จะมีปากเสียงทะเลาะกันบ้าง หรือผิดใจกันบ้าง แต่โดยภาพรวมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณต้องเป็นห่วง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรพาแฟนไปทำบุญ พาแฟนไปใส่บาตรถวายสังฆทาน เพื่อหนุนดวงชีวิตคู่ให้ส่งเสริมเกื้อกูลกัน ใครที่จะแต่งงานเดือนนี้ถือเป็นโอกาสที่ดี ช่วงที่ดี เหมาะกับการมั่นหมาย เหมาะกับการแต่งงานมงคล รวมไปถึงขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะ ใครที่มีบ้านเป็นของตัวเอง ผมแนะนำให้ปลูกต้นไม้มงคลไว้หน้าบ้านนะครับภายในเดือนนี้จะเป็นการเสริมดวงเสริมโชคอยู่เนืองๆ ในส่วนของหลังบ้านท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภจัดบ้านใหม่ครับ ช่วงหลังบ้านมันจะมีปัญหาในเรื่องของการจัดวางของไม่เป็นระเบียบ และมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เผื่อมีคนเดินไปสะดุดเดินไปเจอของมีคม หรือไปเจออะไรตามเท้าเนี่ย มันจะทำให้เกิดบาดแผลมันไม่ดี เพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยหน้าบ้านกลางบ้านหลังบ้าน ให้โล่งเข้าไว้จะดีครับ ในด้านของสุขภาพเดือนนี้นะครับระวังมีปัญหาเรื่องของการเดินอาจจะเจ็บข้อเท้า เดินไปเหยียบของมีคมเศษแก้วเหยียบมีดเนี่ยผมถึงเตือนเมื่อกี้ไงระวังอาการท้องอืดท้องเฟ้อครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภวันนี้ผมก็หวังว่าทุกคนจะได้พบกับสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล สิ่งที่เป็นแสงสว่างและทางออกให้กับชีวิตนะครับคิดสิ่งใดก็สมหวังทุกความปรารถนา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วย ผมเดอะปราดยิปซีสัตเลขขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภ
พบเจออะไรจะร้ายแรงแค่ไหนจะร้อนรนเท่าไรจะไม่ทิ้งเธอไปหากวันไหนเธออ่อนแอวันไหนเธออ่อนล้าวันไหนมีน้ำตาฉันจะไปหาอยู่ข้างเธอ